I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งแต่คลิปนี้อาจจะแปลกหน่อยนะเพราะว่าคลิปนี้เรามาแบบ ชิลๆสบายๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ขายสินค้าอะไรนะครับผมแต่ว่า มาโปรโมทอีกช่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมก็ คือช่วงนี้นะครับผมก็บางทีมันก็จะมีช่วงว่างๆบ้างนะครับ แล้วก็บวกกับลูกค้าบางคนที่เคยมาติดตั้งโปรเจคเตอร์กับพ่อค้าเนี่ยอาจจะคุยกันสนิทสนมก็จะรู้ ว่าพ่อค้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นเกมพอสมควรนะครับ แต่ก็คือชอบเล่นนะครับผมก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นนะไม่ต้องมาคาดหวังกับพ่อค้าว่าพ่อค้าจะเทพอะไรนะครับ ก็มาฝากอีกหนึ่งช่องนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมด้วยกันมาทำความรู้จักกับพ่อค้านะว่าพ่อค้าเป็นคนยังไงนะครับผมพ่อค้าเป็นคน สนุกสนุกนะครับผมก็มาเล่นเกมด้วยกันนะครับผมก็อีกช่องนึงเนี่ยมันเป็นช่อง อ่าเปิดไว้ให้เป็นช่องอ่าแฟนพ่อค้านะครับ อาจจะทำคลิปอะไรที่มัน สนุกสนุกนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคลิปที่ให้ความรู้หรือว่า ขายของอะไรนะครับผมก็เป็นช่องเล่นเกม ตอนนี้มันยังเป็นชื่อช่องของ เป็นชื่อแฟนพ่อค้าเลยคือกชวันโอบอ้วนนะครับ ช่องนี้แล้วเดี๋ยวก็พ่อค้าก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนจบคลิปก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ ก็มาฝากกันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เข้ามาเล่นเกมด้วยกันนะครับ ก็ คือช่องเนี่ยตอนนี้มันจริงๆมันลงคลิปไว้แล้วล่ะแต่คือยอดวิวมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะยี่สิบกว่าวิวสิบกว่าวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นช่อง เล่นเกมเฉยๆนะครับก็เป็นเกมอันนั้นก็พ่อค้าเล่นบ้างนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะในเกมพ่อค้าจะอ่าชอบเล่นตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับ อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ ไอ ดี พ่อค้าแต่แรกเริ่มนะครับ ตัวนั้นก็ได้มาแล้วก็เล่นไปจนขายไปนะครับ ก็ ถามว่าเทพไหมเป็นโนหนึ่งไหมก็เป็นโนหนึ่งของเกมอยู่นะครับ เป็นอ่าโนหนึ่งของอันดับเลเวลนะครับผมคือเลเวลสูงที่สุดในเกม นะครับเลเวลตันก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็ เก็บเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็ เป็น top เวลอยู่นะครับ top เวลของเกมนะครับคือเซิร์ฟที่ตัวพ่อค้าไปเล่นเนี่ยจริงๆมันเปิดทีหลังเขาด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าตอนที่เซิร์ฟเปิดเนี่ย อ่าหมายถึงหมายถึงเซิร์ฟที่เปิดทีหลังที่พ่อค้าไปเล่นเนี่ยมันเปิดทีหลังอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่ว่าพ่อค้าไปเล่นตั้งแต่เปิดด้วยนะ ไปเล่นก็ หลังจากนั้นแล้วนะครับผมเจ้าของ ไอ ดี เก่าเนี่ยไปเล่นก็เห็นเขาบอกว่าตอนเป็นซีซั่นสองแล้วนะครับ แล้วก็พ่อค้าก็เล่นต่อมาเรื่อยมาจนเลิกเล่นนะมาซีซั่นที่สิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลิกเล่นมาก็ขาย ไอ ดี ไปนะครับผมก็ขายขาดทุนนะครับจริงๆ ไอ ดี นั้นเนี่ยพ่อค้าขายคู่เลยนะทั้งตัวพ่อค้าเองนะครับแล้วก็ตัวของแฟนพ่อค้านะครับที่แต่งเป็นคู่แต่งงานกันอยู่มันเป็นเกมเต้นนะครับ ก็ ขายไปเนี่ยจริงๆตัวเฉพาะตัวแฟนพ่อค้าเนี่ยมันก็เติมไปก็น่าจะหลายหมื่นแล้วนะแล้วตัวพ่อค้าเองเนี่ยสองแสนกว่านะครับเติมไปก็ขายไปหมื่นหนึ่งนะครับเพราะว่าใจเนี่ยคิดว่าอยากจะ เลิกเล่นแล้วอ่ะไม่อยากจะเล่นเกมอะไรแล้วนะครับแต่พอ เล่นไปไอ้เลิกไปเนี่ยมันก็ไปนึกถึงอีกเกมหนึ่งนะครับที่พ่อค้าเคยเล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับเซิร์ฟเปิดมาประมาณ อ่าน่าจะ สี่ห้า เดือนมั้งแล้วพ่อค้าก็เข้าไปเล่นนะครับก็เล่นอยู่ก็ ถามว่าติดอันดับ เป็น top อะไรของเซิร์ฟไหมไม่ได้เป็นนะครับตอนนั้น มันเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับเกมแนวต่อสู้พ่อค้าก็ไปเล่นอยู่ไม่ได้ติดอันดับอะไรเพราะว่าไปเล่นทีหลังเขานะครับแล้วก็ ถ้าพูดถึงพลังต่อสู้นะครับก็ก็อันดับหัวตารางในเซิร์ฟนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ติดอันดับอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดแข่งจัดอันดับเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ พอ เล่นมาช่วงหนึ่งนะครับพ่อค้าก็เกิดขี้เกียจเกิดเลิกเล่นนะครับเกมนั้นก็เลยส่งให้ เป็นรุ่นน้องนะครับฝากรุ่นน้องเอาไปดูแลไปเล่นต่อทีนะครับสำหรับเจ้า ไอ ดี นั้น รุ่นน้องก็ไปเล่นอยู่นะครับบอกกับว่ารุ่นน้องเนี่ยเขาเล่นของเขาอยู่ ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เล่นตัวพ่อค้าอีก ไอ ดี หนึ่งมันก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนาะทั่วๆไปก็จะมีสามสายอาชีพนะครับมีดาบมีเวทมีปืนนะครับ รุ่นน้องพ่อค้าจะมาเล่นปืนอยู่นะครับแล้วพ่อค้าเองเนี่ยเล่นดาบนะครับก็เล่นเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในเกมว่าทำไมพ่อค้าถึงไม่เล่นตัวผู้ชายนะครับตัวตัวละครผู้ชายมันค่อนข้างน่าเกลียดมากสำหรับเกมนี้นะ อ่าสายเฉพาะสายดาบนะครับผมถ้าเป็นปืนหรือเวทเนี่ยมันก็โอเคแหละครับแต่ว่า เวทเนี่ยมันจะดูแก่หน่อยถ้าเป็นผู้ชายนะครับปืนเนี่ยจะดูโอเคสุดหล่อหนุ่มนะครับแต่ว่าตัวแท้งเนี่ยมันจะโอ้ใหญ่บึกบึนสมชื่อแท้งนะครับผมแต่พ่อค้าไม่ชอบเลยมันมันแลใหญ่โตเทอะทะไปหมดก็เลยเล่นเป็น สายแท้งแต่ว่ามาเปลี่ยนเพศทีหลังตอนพ่อค้าเล่นทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็สมัครไปสร้างไปทีนี้เห็นโอ้ตัวละครมันไม่สวยเลยทำยังไงก็ไม่สวยนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเพศเป็นใช้ตัวละครผู้หญิงแต่ก็ใช้เป็นชื่อผู้ชายนะครับผมก็เล่นเรื่อยมา แล้วจนให้ลูกน้องเล่นนะครับแล้วก็พ่อค้าก็ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้แตะเกมมาพักหนึ่งแล้วมาเล่นเกมเต้นจนขายนะครับแล้วก็ วนกลับไปเล่นเกมเก่านะครับกลับไปก็ไปจำ ไอ ดี ไม่ได้ไป login อะไรอยู่พักใหญ่นะครับผมก็ login ได้มานะครับเกมนี้เปิดมาหกปีเจ็ดปีแล้วมั้งครับ พ่อค้าเล่นมาช่วงแรกนะเล่นมาประมาณสักปีหนึ่งได้แล้วก็เลิกเล่นไปยาวเลยนะเพิ่งกลับมาเล่น นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดู อ่าบรรยากาศในเกมสักนิดหนึ่ง อ่าโอเคตอนเข้าเกมก็จะเป็นอย่างนี้จะเป็นแนวเกมธีมแบบว่าหลอนๆหน่อยนะครับผมน่ากลัวหน่อยแต่ว่าตัวละครเนี่ยเนี่ยสังเกตดูนะครับมันจะมีเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นชุด costume นะครับเดี๋ยวพ่อค้าให้ดูก่อนว่าชุดหลักๆจริงๆที่เราใส่เนี่ยคือมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วมันจะมี คือถ้าเราไม่ได้ใส่ costume อ่ะมันก็จะโชว์เป็นชุดพวกนี้แหละชุดที่เราใส่เลยเราใส่แบบไหนขึ้นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกชุดอะไรใส่เนี่ยมันก็จะโชว์แบบนั้นมันไม่ใช่ว่า อ่าไม่ใช่ว่าแบบใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับแล้วมันก็จะเป็นชุดเหมือนเดิมเหมือนอย่างแร็กนาร็อกเนี่ยนะครับเราจะแต่งตัวยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่ไม่โชว์นะครับชุดไหนก็คือชุดนั้นนะครับสมมติเราตัวละครเราเนี่ยใน character ของเขามันไม่ได้ใส่หมวกเนี่ยเราเอาหมวกมาใส่มันก็ไม่เห็นหมวกอะไรประมาณนั้นแต่ตัวเนี้ยไม่นะครับผมเราใส่อะไรเห็นแบบนั้นแต่ทีนี้ตอนหลังที่เกมอัปเดตมามันจะมี costume เพิ่มเข้ามานะครับ อ่าก็ใส่ costume ปกติ costume เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะอ่าเก็บชุดได้ไม่ไม่เป็นชุดนะครับก็เลยอาจจะไปเก็บเป็น costume นะครับเพื่อที่จะมาใส่ให้มันเป็นเซต พอนึกออกเนาะก็คือ costume มันอาจจะหาง่ายกว่านะครับผมแต่ทีนี้ว่ามันก็จะมี costume ชนิดหายากอย่างที่ตัวพ่อค้าใส่อยู่ตอนนี้นะครับผมอ่าสังเกตว่ามันจะเป็น rare item นะครับมันจะขึ้นเป็นแสงวิบวับวิบวับวิบวับนะครับยกเว้นเกาะไหล่นะครับผมเกาะไหล่เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใส่แบบนี้นะครับถามว่าเกาะไหล่แบบวิบวับพ่อค้ามีไหมมีนะครับนี่ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวพ่อค้าจะเอามาให้ดูว่าถ้าเราเกาะไหล่แบบเนี้ยไปใส่อ่ะ มันก็จะน่าเกลียดเห็นไหมครับ มันจะน่าเกลียดเราก็จำเป็นที่ต้องใส่เกาะไหล่ล่องหนเพราะว่าชุดเราเนี่ยมันเป็นบิกินี่นะครับตัวนี้คือเกาะล่องหนนะเวลาที่ใส่เนี่ยมันจะทำให้มองไม่เห็น อ่าเราก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับแล้วก็บวกสิบทั้งตัวตัวละครพ่อค้าก็พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ก็ สำหรับพลังต่อสู้เนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเซิร์ฟนะพลังต่อสู้นะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาจัดอันดับอะไรนะแต่พ่อค้าไปไล่ดูมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราวๆเต็มที่ก็ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมแต่ว่าพ่อค้าก็ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าเพราะพ่อค้าไม่ได้เล่นไปนานนะครับแล้วฝากรุ่นน้องเล่นอ่ะรุ่นน้องมันก็เลิกไปนานแล้วพอสมควรนะแม้แต่ตัวรุ่นน้องเองเนี่ย ทุกวันนี้พลังแค่ประมาณ สามหมื่น กว่านะพ่อค้าเข้าไปดูมาแล้ว นะครับทีนี้ ของตัวเนี้ยที่พ่อค้าใส่อยู่เนี่ยคือมันสุดแล้วทั้งหมดนะครับผมมันสุดแล้วทั้งหมดสาเหตุที่ทำไมพลังต่อสู้ของพ่อค้าถึงน้อยกว่านะครับทั้งที่ของเนี่ยมันเป็นที่สุดละสังเกตดูนะมันก็จะเป็นไฟลุกพึบพับพึบพับอันนี้คือ คือมันที่สุดแล้วนะครับมันไม่มีที่ว่า ดีกว่านี้แล้วนะครับอืมอาจจะอาจจะตีบวกได้นิดหน่อยนะครับสำหรับเกมเนี่ยมันจะมีการตีบวกที่ อ่าค่อนข้างยากแต่ก็ดีกว่าเกมอื่นๆเพราะมันตีไม่แตกนะครับผมคือมันสามารถเอาไปตีได้เรื่อยๆนะครับ ตีบวกยังไม่สุดเป็นบางชิ้นนะครับขาดไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประมาณ อ่าสามชิ้นนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะก็รู้สึกว่าจะมีชิ้นนี้นะครับ มันจะมีตีตีช่วงหน้ากับตีช่วงหลังด้วยนะครับต่อชุดอย่างอันเนี้ยช่วงหน้าพ่อค้าตีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพ่อค้าตีแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพยายามตีแล้วนะครับแต่มันยังไม่ติดแต่อย่างตัวเนี้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่ว่าอย่างพวกเนี้ยเห็นไหมครับมันจะเป็นร้อยหน้าร้อยหลังเห็นไหมครับ อันเนี้ยคือสุดละนะครับ skin ของชุดนะครับมันบวกได้ถึงสิบพ่อค้าก็คือบวกสุดแล้วนะครับผมแล้วก็เป็น rare item นะครับทั้งสี่ชิ้น ยกเว้นเกาะไหล่ล่องหนซึ่ง อาจจะเป็น rare item หรือจะเป็น เอส เอส ธรรมดาเนี่ยพลังมันเท่ากันนะครับอืม แล้วก็ของวิเศษนะครับมันจะบวกตันอยู่ที่หกสิบห้านะครับโอ้ยากมากนะของวิเศษกว่าเราจะทำบวกได้ขนาดนี้นะครับก็ ก็ตันแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็พวก skill พวกนี้นะครับก็ยังไม่สุดส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีใครสุดหรอกครับผมคือเกมเนี่ยน่าจะยังอีกยาวๆนะครับแต่สาเหตุที่พ่อค้าพลังต่อสู้น้อยกว่าเขานะครับ อ่าเป็นเพราะตรงนี้ครับผม ชื่อเสียง ชื่อเสียงพ่อค้านะครับสังเกตดูนะครับที่ตัวเลขนะบนหัวอ่าตรงข้างล่างอ่ะคือหกสิบนะคือเลเวลนะครับคือเวลเกมเนี่ยจะตันที่หกสิบนะครับพอหลังจากเวลหกสิบแล้วเราจะเก็บชื่อเสียงต่อไปเรื่อยๆจนตันที่ หนึ่งพัน ของพ่อค้านี่อยู่แค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ อ่ะลองไปดูที่เรื่องอันดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอันดับบุกปีศาจเนี่ยพ่อค้าอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสอง ของเซิร์ฟนะครับอันดับการต่อสู้นะครับผมสำหรับซีซั่นนี้นะพ่อค้าอยู่อันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมอยู่อันดับที่หนึ่ง นะครับ ก็สังเกตดูว่าอันดับที่สอง สาม สี่นะครับชื่อเสียงเขาจะตันที่ หนึ่งพัน ทั้งหมดเลยพวกนี้คือชื่อเสียงตันแล้วนะครับแต่เราไปดูอันดับที่สองกัน นะครับอันดับที่สองนะครับพลังต่อสู้เขาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับในขณะที่ตัวพ่อค้า ห้าหมื่นสี่พัน กว่าใช่ไหมครับผมอ่ะอันดับที่สาม ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย กว่า นะครับก็ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับอย่างอย่างตัวเนี้ยเรารู้อยู่นะครับว่าเกาะไหล นะครับกับตัวเกราะเขาเนี่ยยังเป็นสีทองอยู่นะครับสีแดงนี่คือที่สุดนะครับสีทองเนี่ย ยังถือว่าเป็นรองลงมานะครับ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้มั่งนะครับอันดับที่สี่ นี่คนนี้ก็ ห้าหมื่นสองพัน กว่านะครับทั้งๆที่ของเขาเต็มหมดแล้วและชื่อเสียงเขา หนึ่งพัน นะครับทีนี้มันจะมีบางคนนะครับที่เขาเขาสูงกว่านั้นนะครับก็ ห้าหมื่นห้าพัน อย่างที่พ่อค้าบอกอ่ะทีนี้ อย่างตัวลูกะนะครับอันนี้ก็ตัวพ่อค้าเองนะครับตัวปั้นไว้ให้แฟนเล่นนะครับผมตัวนี้ก็ทำพลังมาแล้ว อ่าตอนนี้ สามหมื่น กว่าๆนะครับนี่นะครับของก็เห็นไหมครับบางชิ้นยังเป็นสีทองอยู่นะครับก็กำลังไล่ทำขึ้นมาตัวนี้ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เติมเยอะนะครับแต่ตัวหลักของพ่อค้าเนี่ยไม่ได้เติมเยอะนะที่มันโหดเนี่ยเพราะว่ามันมันเล่นมานานแล้วนะครับตัวลูกะเนี่ยเพิ่งจะปั้นนะครับไล่ลงมามิคุนะครับก็อยู่อันดับที่หกนะครับการต่อสู้ จัดอันดับนะครับพ่อค้า ปั้นขึ้นมาจนอยู่อันดับที่หก นะครับทั้งทั้งที่ชื่อเสียงหน่อยเดียวเองนะครับร้อยกว่าร้อยกว่า นะครับแล้วก็มาอันดับที่เก้านะครับบอทศูนย์ศูนย์สองกับบอทสองศูนย์หนึ่งเนี่ยสองตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่ช่วยดันดันให้ อ่าตัวของพ่อค้าเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับ หัวตารางนะครับแล้วก็พาให้ตัวเด็กๆเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้เราจะยังไม่ไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องระบบเกมมากนะนี่ใครโตอีกตัวหนึ่งนี่ก็ของพ่อค้านะครับ อ่าทีนี้เพราะอะไรที่พ่อค้าบอกว่าเพราะอะไรพ่อค้าถึง ไม่ เล่นตัวผู้ชาย นี่แทงผู้ชายลองดูสภาพดิครับผม <laughs> มันเป็นแบบนี้นะครับพ่อค้าก็เลยไม่ชอบนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ อ่ะทีนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเกมนี้ก็อยากจะชวนมาเล่นกันเพราะว่าเกมนี้จริงๆแล้วนะครับตอนที่พ่อค้าเข้าไปเล่นแรกๆอันดับต้นๆของเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นคนไทยทั้งหมดเลย นะครับมันมีเกมที่ เพราะว่าเซิร์ฟที่เปิดนะเซิร์ฟที่พ่อค้าเล่นอ่ะมันเป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับก็คือจะมีแต่ทางโซนเอเชียเข้าไปเล่นแล้วมันก็จะเล่นพร้อมๆกันคือคนไทยเราเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยหน้าชาติใดในโลกนะเพียงแต่ว่าทุกวันนี้คนไทยอ่ะเลิกเล่นไปเยอะมากๆนะครับผม ก็คืออันดับต้นๆเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่ไม่แทบจะไม่มีคนไทยเลยนะครับผมก็ก็มีบ้างนะครับก็ประปรายแต่ถามว่าคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วกันนะครับเท่าที่ดูสำหรับหัวตารางนะจะเป็นคนไทยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับเพราะว่าคำว่าต่างชาติเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศเดียวเกาหลีจีนอะไรพวกนี้ก็คือทั้งหมดเลยนะครับเขารวมๆกันเนี่ยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยก็ยังถือว่าเยอะนะครับแต่ทีนี้กิลนะครับตอนที่พ่อค้าเล่นอยู่เนี่ยก็จะมีแบบลูกพี่ลูกน้องอะไรพวกพวกรู้จักกันรวมตัวกันเลยปั้นกิลขึ้นมากิลหนึ่งนะครับตอนนั้นอยู่อันดับหนึ่ง ของเซิร์ฟทุกวันนี้คือไม่มีใคร on แล้วพ่อค้าไปดูนะครับตอนที่กลับมาเล่นเนี่ยอยากจะกลับไปอยู่กิลเดิมแต่ว่าไม่มีใคร on แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาชวน เอฟ ซี นะครับมาเล่นด้วยกันมาปั้นด้วยกันนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ระบบค่อนข้างเล่นง่ายเข้าใจง่าย นะครับไม่ต้องเติมก็เทพได้นะครับผมอาจจะใช้เวลาช้ากว่าคนอื่นๆหน่อยนะครับอย่างตัวพ่อค้าเนี่ยเห็นไหม ปั้นมานะครับโอเคอย่างตัวลูกะเนี่ยมันเติมเยอะนะครับเพราะว่าพ่อค้าอยากจะดันให้มันขึ้นมาเทียบเท่ากับตัวนี้เลยตัวหลักเลยนะครับก็เลยค่อนข้างเติมอัดเข้าไปแต่ว่าตัวไคโตะอีกตัวหนึ่งนะครับหรือว่ามิคุอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนั้นไม่ได้เติมเลยนะครับพลังมันก็ประมาณ สองหมื่น นะครับก็ ก็ไปได้โดยที่ไม่ได้เติมสักบาทนะครับผมแต่ก็เล่นให้เป็นนะครับพ่อค้าเนี่ยจะมาคอยแนะนำแนวทางใน อีกหนึ่งช่องที่พ่อค้าเปิดนะครับผมก็ใครที่เล่นด้วยกันนะครับเล่นเกมนี้ก็เข้าไปดูแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีเกมอื่นๆออกมานะครับอยากให้พ่อค้าเล่นเกมอะไรนะเกมมือถือเกมคอมเกมไหนเนี่ย ที่อยากจะให้มาเล่นด้วยกันนะครับก็อันดับแรกเนี่ยเราก็มาพูดคุยกันในช่อง YouTube ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งอาจจะมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างดีเยอะขึ้นเราอาจจะมีกลุ่มนะครับไว้พูดคุยกันในนั้นนะครับผมก็จำชื่อตัวละครพ่อค้าไว้นะครับผมใครตกอาจจะพิมพ์ยากหน่อยเพราะมันเป็นอักษรพิเศษนะครับก็ไปดูใน อันดับนะครับในในอันดับนะครับกดเข้าไปที่ อันดับนะครับผม ถ้าเป็นอ่า World Boss นะครับผมคืออันดับการตีบอสเนี่ยพ่อค้าจะอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสองทำไมถึงอยู่ต่ำขนาดนั้นนะครับทั้งที่ทีมการต่อสู้แห่งความตายอยู่อันดับหนึ่งถูกไหมครับ สังเกตดูนะครับผม World Boss อันดับต้นๆเนี่ยจะเป็นปืนทั้งนั้นเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าแต่ละสายอาชีพเนี่ยเขาจะมีข้อดีข้อเด่นของเขาที่ต่างกันสำหรับเวทนะครับผมจะเป็นกลางๆนะครับไม่ได้อึดมากไม่ได้แรงมากแต่ก็แรงกว่า อ่าแรงกว่าดาบนะครับแต่ว่าความอึดน้อยกว่า แล้วก็อึดมากกว่าปืนแต่ก็โจมเบากว่าปืนนะครับแต่เป็นสายที่ค่อนข้างพลิ้วนะพลิกแพลงได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า พ่อค้าว่ามันเล่นยากนะเวทเพราะพ่อค้ารู้สึกว่ามันช้ามากแล้วการออก step แต่ละที <coughs> แต่ก็แล้วแต่คนนะครับพ่อค้าเห็นเวทโหดๆก็เยอะอยู่นะ แล้วก็อย่างปืนเนี่ยเขาแรงนะครับในการที่เราจะขึ้นบุกปีศาจได้สูงเนี่ย damage จะต้องสูงมากๆนะครับเพราะว่า ถ้าเราขึ้นไปถึงระดับชื่อเสียงพันอะไรขนาดนี้หรือว่าไม่ต้องถึงพันหรอกอย่างของพ่อค้าชื่อเสียงเจ็ดร้อยกว่าของขนาดนั้นน่ะ ยังไงบอสมันก็ตีเราไม่ตายในในในเวลาที่กำหนดอยู่แล้วนะครับคือเวลามันจะให้เราตีอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดมันจะสองนาทีนะ สองนาทีบอสตีเราไม่ตายอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ตีบอสไม่ตายนะครับเพราะจะวัดว่าใครเนี่ยสามารถยุบเลือดบอสได้มากที่สุด นะครับแต่ว่าตัวดาบเนี่ยมันจะเป็นตัวที่อึดแต่ damage จะค่อนข้างเบานะครับเพราะฉะนั้น World Boss นะครับอันดับต้นๆถึงไม่มีดาบเลยเห็นไหมครับ ปืนล้วนๆเลยครับผมอ่ามีดาบมาอยู่อันดับที่สิบนะครับผมตัวคนนี้ก็ถือว่าโหดมากๆเราลองเข้าไปดูกันน่าจะ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมเห็นไหมครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหก นะครับคนนี้ก็โหดมากๆแต่สังเกตดูอันนี้คือ costume ที่เราหาได้ทั่วไปโดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมเงินนะ อืมแต่ว่าสำหรับชุดว่ายน้ำน่ะไอตัวบิกินี่นะถามว่าไม่เติมเราจะหาได้ไหม มันก็ได้นะครับแต่พ่อค้าในความเห็นของพ่อค้านะคือเพชรที่เราได้มาจาก กิจฟรีในแต่ละวันเนี่ยเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพื่อที่จะให้ตัวเราโหดๆนะครับอย่าเพิ่งไปเน้นกับเรื่องชุดสวยเลยนะครับชุดสวยเนี่ย บอกตรงๆว่ามัน มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ช่วยอะไรชุดสวยอย่างเดียวนะครับแต่ตัวพ่อค้า มันได้มามันก็คือได้นะครับผมมันเล่นมานานแล้วเนาะจนของทุกอย่างตันแล้วเราก็มาสุ่มชุดนะครับอย่างตัวลูกะก็โอเคมันเติมเยอะนะครับผมมันก็สามารถเจียดมาเพื่อที่จะสุ่มชุดได้เพราะว่าแฟนพ่อค้าบอกอยากได้ชุดจริงๆถ้าไม่ทำชุดอ่ะ มันน่าจะทำพลังได้สูงกว่านี้นะครับแต่ว่าแฟนพ่อค้าต้องการที่จะให้ได้ชุดก่อนนะครับแล้วก็อย่างตัวมิคุอันนั้นคือสุ่มได้เพราะดวงดี นะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับเราจะยังไม่เจาะลึกเรื่องรายละเอียดเกมมากนะครับเกมนี้เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับสร้างตัวละครนะครับอัพเลเวลตัวละครอัพของนะครับผม ก็เป็นเกมเข้าใจง่ายนะครับระบบไม่ซับซ้อนอะไรนะครับไม่อัปเดตบ่อยแล้วก็ไม่กินสเปคเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกมเมื่อ อ่า หกเจ็ด ปีที่แล้วเนาะแต่ภาพเป็นไงครับผมคือตอนที่ตอนที่เปิดตัวมาคือถือว่าเป็นเกมที่ภาพอลังการมากนะแต่ทุกวันนี้ก็ถือว่ามีเกมอื่นๆที่ทำออกมากราฟิกได้ดีกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่เลยกราฟิกนะครับตัวหน้า feed หลักเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งๆกว่าในหลายๆเกมนะครับซึ่งไอ้พวกนั้นเนี่ยบางทีระบบมันเยอะเกินไปมันจะทำให้เราเข้าใจยากและเข้าไปเล่นที่หลังเนี่ยจะตามเขาได้ยากนะครับ เออต้องค่อนข้างทิ้งเวลาสูบวิญญาณกับมันเป็น โอ้วันหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่ตัวนี้ง่ายๆครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมบอกเลยว่า หลักๆเลยนะครับ ถ้าเราเล่นแบบจริงจังแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าให้เกมเนี่ยมันสูบชีวิตเรามากนะครับผม จะมีจุดเวลาที่ต้องเข้าเกมคือ สิบโมงนะครับ แล้วก็ สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็สองทุ่มเท่านั้นเองนะครับผม แต่ถ้าเราอยู่ในกิลด์ใหญ่ๆเนี่ย จะมีช่วงหนึ่งทุ่มที่อาจจะต้องลงไปตี guild war กับเขานะครับ วันเว้นวัน นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามาเล่นด้วยกันนะครับผม พ่อค้าคิดว่าอาจจะไป ตั้งกิลด์เองนะครับผม หรืออาจจะติดต่อพยายามติดต่อหัวกิลด์คนเก่าให้ได้นะครับ เพื่อที่จะ เอากิลด์นั้นมานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปปั้นใหม่ เพราะถ้าเลเวลกิลด์ต่ำๆเนี่ย เราจะสุ่ม guild war ไม่ได้ มันจะไม่มีคู่จับให้นะครับผม ต้องเป็นเลเวล guild war ที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ก็อยากจะชวนมาเล่นด้วยกันนะครับ ให้คนไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งเกมยังไม่ได้ซบเซานะครับผมยังหนาแน่นนะ อืมมันจะมีแบบในอย่างบางจุดที่เราต้องลงไปเนี่ยอย่างเขตต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับผม เราลงไปเนี่ยยังเจอคนนะครับผมยังเจอคนมาไล่ตีกันอยู่นะครับ มันเจอค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้คือลงไปเนี่ยเราจะลงไปเก็บของนะครับ แต่ว่าคนมันจะตีกันได้นะไม่ใช่ พี วี พี โดยตรงนะ พี วี พี โดยตรงคือโคลอสเซียมนะครับผม อันนี้คือลงไปตีกันโดยตรงเลยนะครับ แต่ว่า ในเขตต่อสู้ตรงนี้นะครับ เราลงไปเนี่ยมันก็ ไปเก็บของ แต่ว่าเราสามารถตีกับคนอื่นได้ คนอื่นสามารถตีเราได้นะครับ แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นพลังด้วยนะครับ ถ้าคือถ้าเราลงไปเนี่ย อ่า ในโซนที่เราลงสมมติเราพลังสามหมื่นเนี่ยคนที่ลงไปก็จะพลังไล่ๆกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราลงไปสามหมื่นจะมีห้าหมื่นกว่าโผล่มาไม่มีนะครับ ผมไม่มีเขาก็จะแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ แล้วก็ทีมจะแยกออกเป็นสองทีมนะครับ ในกรณีที่ว่าเป็นกิลด์เดียวกันยังไงก็อยู่ทีมเดียวกัน แต่เป็นคนละกิลด์นะครับ บางทีสามคนแต่เป็นสามกิลด์เนี่ยก็ต้องดูว่า ฝั่งไหนพลังน้อยกว่าเขาก็จะไปอยู่ด้วยกันนะครับไอ้พลังเยอะกว่าเนี่ยก็อยู่คนเดียวแต่เสียเปรียบแน่นอนเพราะอย่างที่พ่อค้าบอกพลังมันจะไล่ๆกันถูกไหมครับสมมติเราสามหมื่นสองอีกคนสามหมื่นหนึ่งอีกคนหนึ่งสามหมื่นสามหมื่นหนึ่งกับสามหมื่นเขาจะอยู่ด้วยกันแน่นอนนะครับถ้าไม่ใช่เป็นกิลด์เดียวกับเรานะแต่เราสามหมื่นสองมากกว่าเขาพันเดียวนะครับแต่เขาสองคนเนี่ยยังไงเขาก็ชนะนะครับ อืมระบบเกมไม่ได้ซับซ้อนไม่กินสเปคพ่อค้าบอกเลยเพราะว่าพ่อค้าลองเอาเครื่องเก่าที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเป็น Samsung Galaxy เจ เจ็ด นะครับผม เจ เจ็ด โฉมแรก นะครับตั้งแต่ปีน่าจะ สองพันสิบสี่ นะครับ จน สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับมือถือ อ่าไม่ใช่ สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับ สองพันสิบสี่ ตรงนี้ สองพันยี่สิบสอง แปด ปีแล้วนะครับมือถือรุ่นนั้น แปด ปีแล้วพ่อค้าลองเอามาโหลดเล่นดูเล่นได้นะครับผมเล่นได้สามารถดันกราฟิกสุดได้แต่ว่าจะหน่วงนะครับถ้าจะเอานั้นเล่นก็กราฟิกกลางๆกำลังดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็ชวนมาชวนไปเล่นเกมกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้สนใจไม่ได้เล่นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราหาคนที่เล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ไปกด อ่าเราจะไม่ได้มาลงคลิปเกมในช่องนี้นะครับผมคลิปเกมของเราเดี๋ยวเราจะไปลงอีกช่องหนึ่งและมีการลงคลิปไปแล้วนะครับก็ลองไปดูนะครับผมทีนี้ว่า อ่า ช่องนี้คือมันจะยังจะเป็นช่องสาระเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาแนะนำช่องในนี้เนาะเพราะว่ามันมีฐานผู้ติดตามอยู่แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยฐานผู้ติดตามมันยังไม่มีนะครับก็เลยมาชวนไปนะครับไปกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเล่นเกมมีเพื่อนเล่นเกมก็กดชวนมากดไลค์กดแชร์กันนะครับผมก็ ช่องนั้นนะครับยอด sub ถึง ก็อาจจะมีมาแจกของในช่องนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งสองช่องด้วยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ